ตอนนี้แม่นงอยู่ที่ตลาดยิ่งรวยนะคะ มาเดินซื้อน้ำพริกเผากัน มะม่วงหวานหวาน มีหมูเค็ม ปลาเค็มนะคะปลาเค็ม แล้วก็ผัก
ที่รักกำลังไลฟ์สด
มีไข่ด้วยในไข่เป็ด ไข่ไก่นะคะ นี่กับข้าวนะคะ กับข้าว มีอะไรนะ มีกบด้วย มีกบด้วยนะคะ ผักสด กล้วยห่ามนะคะ แล้วก็มีต้นหอมผักชี นี่ กล้วยไข่นะคะ กล้วยไข่ แล้วก็สะเดานะคะ สะเดา ปลาดุกย่าง อันนี้ปลาทู ไปเราไปเดินดูร้านน้ำพริกอยู่ตรงไหนกัน
เดี๋ยวเข้าไปดูก่อนได้เลยจ้ะพี่ดาว25 บาทเลือกเลยจ้า
นี่
ถามได้ชิมได้นะยังไม่
หนูจะซื้อน้ำพริก นี่ยำถุงละ25 บาทนะคะ นี่ร้านน้ำพริกเจอแล้วน้ำพริก
แล้วก็อันไหนปลาร้าครูเขาบอกอร่อยอ่ะ
เดี๋ยวดูซิว่าจะเอาผักต้มอะไรดี10 บาทเขาก็ขายนะคะผักต้ม โอ้โหมะละกอ คงจะหวานน่าดู
ปลาร้าสับ ลองดูขีด
น้ำพริกนะคะ น้ำพริก ตัวใหญ่ดีจังเลยปลาทู ตัวใหญ่มาก เอาน้ำพริกเผาแมงดา30
90
บริเวณตลาดนัดยิ่งรวยนะคะ บริเวณตลาดนัดยิ่งรวย นี่ขนมจีบ น้ำจิ้มสูตร อร่อยจัง นั่นคือร้านผลไม้นะคะ ร้านผลไม้ เดี๋ยวรอแม่ค้าตักน้ำพริก นี่หน่อไม้
ของแมงดาสองขีดไงเหรอ
10 บาท 30